สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะทางซองสาวบิวคนบ้านป่าเนาะก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานเนาะหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวขอกราบสบายดีทุกๆท่านเนาะมื้อนี้สาวบิวก็อยู่เมืองไห้เมืองนาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางล่างสาวบิวนี่ก็สิเป็นอันสวนผักของสาวบิวเองเนาะ มื้อนี้สาวบิวก็ ถือขู่มาท่านผู้ชมขู่บักใหญ่หนึ่งเนาะมาสาวบิวสิมาอันหลี หลีขี้ตาผักบัวเลยท่านผู้ชมสิเอาไปใส่แกงอัน ใส่แกงหนูเนาะ มื้อนี้สบิวก็มีเมนูแซ่บๆเนาะท่านผู้ชมแกงหนูเนาะ ซึ่งอัน กาสบิวก็สิเอามาเฮ็ดกินอยู่บ้านพุ่นแหละเนาะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้อยู่เมืองไห้เมืองนาเนาะสบิวก็สิมาเก็บผักเนาะเข้าเมือท่านผู้ชมสบิวถือขู่บักใหญ่หนึ่งเนาะ ไปท่านผู้ชมมาเก็บผักน้ำสบิวเลยเนาะมามาท่านผู้ชมมาเก็บผักบัวน้ำสบิวเนาะไปใส่แกงหนูท่านผู้ชมแกงหนูหวาย ผักบัวสบิวหาล่มบ่ท่านผู้ชมไก่มาย่องมื้อเช้านี่ ไก่เพิ่นลงมาแต่หน้าหลุมหน้าเธอเออหน้าแต่หน้าโนนผู้ท่านผู้ชม นำลงมาจนได้เนาะ หัวบนแรกมันลงมาท่านผู้ชมเอ้ย หัวก็จะคือบ่ได้สิได้อ้อมเนาะ ยังบ่ได้อ้อมง่ายดอก ผักบัวขี้ลายท่านผู้ชมบ่งามคืออยู่ หน้าหน้าเทิงเนาะ มันเป็นน้ำดินมาท่านผู้ชม หลังจากที่สบิวกาเอาพักแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็สิพากันนั่นย่างเมื่อพุ่นแหละเนาะกับ มาซีโฮมา ยุยสบิวเนาะท่านผู้ชม อีเพาะเราสิไปเอางัวละพูดงัวละผูกอยู่อันแคมบ้านพุ่นท่านผู้ชม ค่ำเลยท่านผู้ชมเอ้ย เพาะเราก็ไปเอางัวพูนพูน นี่สบิวกามาฮอเทือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมหลังจากที่เฮาออกไปเก็บเอาผักบัวเนาะแล้วก็ผักอีตู่ท่านผู้ชม แล้วก็สบิวกาดังไฟเป็นถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมหนูของสบิวกันเนาะ ตัวใหญ่เติบท่านผู้ชม ในสบิวก็สิทำการคั่วเนาะท่านผู้ชม ไฟลุก พอเราก็ไล่งัวมาแต่นาเนาะท่านผู้ชม ได้อาหารดีได้ท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้ สงสัยหนูในอันขางกองอันโพนอันอีพอเราขุดมือวานนี่ นี่สบิวกา คั่วแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมสบิวก็สิลงมืออัน แสะแล้วเนาะแล้วมันเอาขี้มันออกแล้วก็สิซับแกงสู่อีโผกินใส่ใบผักบัวท่านผู้ชมสบิวกาผักนูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมสบิวกาสิเอาลงหม้อเนาะเพราะว่าหม้อมันก็ผดแล้วเนาะ ก็สิปรุงเลยท่านผู้ชมก็สิเฮาก็สิแกงเลยเนาะ บ่ใส่เผ็ดปานใดเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าสบิวกินเผ็ดบ่ได้ บ่เผ็ดนะคือแดง ใส่เกลือ ใส่ปลาแดกท่านผู้ชม ปลาแดกก็บ่ได้สู่เฮ็ดกินปานใดเนาะ ส่วนหลายก็เฮ็ดกินแต่อยู่เมืองนาท่านผู้ชมปลาแดกอยู่บ้านบักกะหลายนะ อยู่นาน่ะสิเบิดแหละ หลังจากที่สบิวอันแกงหนูไว้แล้วก็สิอัน ไปล้างผักท่านผู้ชมผักยังบ่ทันได้ล้างเนาะผักบัว กับผักอีตู่ นี่ หลังจากที่สบิวแกงแล้วท่านผู้ชมก็สิมาล้างผักเนาะ ผักอีตู่ท่านผู้ชม เอาอยู่บนนาเอาเป็นงากลางเลย ตอนนี้สบิวกาล่างแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็สิบิดเนาะ บิดเป็นอัน นี่มันขาดท่านผู้ชม บัดสิปรุงพระสบิวจังสีอัน จึงสิเอาผักใส่เนาะ ตอนนี้หม้อก็พดได้ที่แล้วท่านผู้ชมสบิวก็สิเอาผักบัวใส่เนาะ ผักอีตู่บัดสิปรุงจึงใส่อีก ให้ผักบัวยุบซะก่อนนะท่านผู้ชม กลิ่นหอมออกมาแล้วท่านผู้ชม คือสิแซ่บ บ่ได้ปีนี้ยังบ่ได้กินแกงหนูเนาะได้กินแต่ปิ้งท่านผู้ชมแกงยังบ่ทันได้กิน ถ้าใบผักบัวอันยุบซะก่อนสวีจังสิซีมชูอัน เอฟ ซี กินซีมเบิ่งเนาะท่านผู้ชม พดคักอะไร ใบผักบัวกาหยุบแล้วเนาะท่านผู้ชมสบิวก็สิซีมไปเนาะบัดนี้ อืม นัวคักอะไร ใส่ผักอีตู่เลยได้ท่านผู้ชมสบิวสิปรุงเลยเนาะ ค่ำอีพอเราไปเมื่อนาน นี่ท่านผู้ชม อืม นัวคักกะลีค่ะผู้ชมเอ้ย ตอนมะขามท่านผู้ชมโมเมนตอนหนูเด้อ <laughs> มะขามสบิวใส่บักกะหลายนะ เพื่อมันดิบมัน มันดับอันข้าวนะท่านผู้ชม นี่ก็สิจงไว้อันปั้นเศร้าท่านผู้ชม ตอนนี้สบิวกะ ตักแกงนูแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมสบิวกะสิพาอัน เอฟ ซี ทุกๆท่านผู้ใดลงไปกินข้าวอยู่หลุมคือเก่าเนาะท่านผู้ชมปลาลงไปนำกันเลยเนาะมาท่านผู้ชมแกงนูกะสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมแต่สบิวกะสิกินน้อยหนึ่งเนาะเพราะมันพิษปากสบิวสิกินต้มไข่ ใส่น้ำปลาท่านผู้ชม ขอกินรสด้วยพอ มามาเด้อท่านผู้ชมมากินอันแกงอันนูน้ำสบิวเนาะ ต้มไข่พร้อมเอาบ่พอไข่
อืม
พอบ่กินไข่ท่านผู้ชม
เริ่มเด้ออยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่เมืองนอกเมืองนามาเด้อกินข้าวเด้อตอนแรงเด้อ แค่ไปประตูประตูทางไงไม่ใช่มา
เออเขาชื่ออันยามาให้อันมาเขายังบ่ได้มาให้กิน อ้าวอ้าวกินเห็นมากินเห็นไหมกินเห็น นี่
มองหน้าไปผู้เดียว
เอาข้าวเจ้าให้เพิ่นท่านผู้ชม
เจ้ทางหลัง
แม่มันไม่ได้จะกิน นัวอยู่บ่พอ
กิน แซ่บเลย
แซ่บเนาะ เฮาว่าเฮาอัน บ่ใส่เผ็ดแล้วก็ยังเผ็ดอยู่ท่านผู้ชม งามยากเลย
นี่ คือเบิ่งกินหา
บ่เห็น แซ่บท่านผู้ชม
กินอาหารโดน
มาเพิ่นอยากกินอันแต่อาหารท่านผู้ชมเพิ่นบ่อยากกินข้าว มันกินข้าวเจ้าท่านผู้ชม ข้าวมันยังเจ็บปาก ตอนนี้สบิวกาได้พา เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะกินแกงหนูหวายกะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมแต่อีพ่อกับบ่าวจำพรเพิ่นก็ยังพากันกินอยู่เนาะแต่สบิวก็อิ่มเนาะท่านผู้ชมกินบ่ได้หลายเพราะว่า พยาธิเก่ากลับมาแล้วเนาะท่านผู้ชมเจ็บปากเนาะ ซึ่งสบิวมื้อนี้ก็มาแต่หาหมอท่านผู้ชมเพิ่นก็ว่าฮ้อนในเนาะ ใส่ยาแหละท่านผู้ชมปากจนอันดำเบิดเลยเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็บ่หนาวท่านผู้ชมมื้อนี้ฮ้อนเนาะ จักแลมื้อแลงเนาะท่านผู้ชมบัดตอนบ่ายๆมากลางคืนเที่ยงคืนนะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้เที่ยงคืน ผ้าห่มสามผืนเอาบ่อยู่ท่านผู้ชมมันเย็นแห้งแห้งเนาะแต่มื้อนี้ฮ้อนท่านผู้ชมตอนหัวแลงเนาะยังฮ้อนอยู่ สำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ